จากที่ไม่ได้คุกเข่าคุกเข่ามาไม่ได้ประมาณเกือบปี วันนี้ สมศรีจะลองคุกเข่าให้ดู ได้หรือไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะรู้สึกว่า ตรงเนี้ยมันดีขึ้นแล้วน่าจะ คุกเข่าได้บ้าง <laughs> อึ๊บ เอาผ้าเปียกก่อน อึ๊บ อ่ะได้แล้ว มาใกล้ๆเนี่ยน้องบอลมาใกล้ๆมาคุกเข่าได้แล้ว ปกติจะคุกเข่าไม่ได้ แต่ เส้น ตรงกล้ามเนื้อมันยังยึดอยู่แต่เรื่องกระดูกเนี่ยถ่ายหน้าแม่ทีครับ <laughs> แต่เรื่องกระดูกเนี่ยมัน รู้สึกมันดีขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่ากล้ามเนื้อกับเส้นเนี่ย พี่ก็พยายามนวดอยู่ทุกวันนะ อ่ะโอเค